สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผมขอดูแลเธอเอง หนุ่มตัดสินใจขอภรรยาเก่าแต่งงานอีกครั้ง หลังทราบข่าวป่วยหนักระยะสุดท้าย เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ใครหลายคนน้ำตาไหลไม่รู้ตัว เมื่อสื่อต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวของหนุ่มรายหนึ่ง ที่ตัดสินใจขอภรรยาเก่าแต่งงานอีกครั้ง หลังจากทราบว่าเธอกำลังทุกข์ทรมานด้วยภาวะยูริเมีย และในที่สุดด้วยความรักและความพยายามของเขา ก็ทำให้เธอใจอ่อนตอบตกลง เรื่องราวความรักของเฉิน เจิ้นเฝิง ชายหนุ่มคนดังกล่าว และอดีตภรรยากลายเป็นที่พูดถึงแทบจะทันทีที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ เนื่องจากอดีตภรรยาของเขาป่วยด้วยโรคภาวะยูริเมีย ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นในขณะที่เธอป่วยเป็นโรคไตวายระยะสุดท้าย เขาจึงตัดสินใจขออดีตภรรยาแต่งงานอีกครั้ง ทั้งๆที่เธอพร่ำแต่ปฏิเสธ เพราะไม่อยากเป็นภาระ เฉินกับเซี่ยหงเซียได้พบรักกันเมื่อ 9 ปีก่อน ขณะที่เขากับเธออายุ 30 และ 26 ปี ทั้งคู่ตกหลุมรักและตกลงแต่งงานกัน หลังเจอกันได้เพียง 2 เดือน จากนั้นก็พยายามใช้ชีวิตสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ความผูกพันของคนทั้งคู่ต้องเจอกับบททดสอบ หลังจากที่เซี่ยหงเซียได้แท้งลูกถึง 2 ครั้ง และความเครียดทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแย่ลง ตัดสินใจหย่ากันในปี 2562 แต่แล้วอีก 2 ปีต่อมา เฉินที่ยังคงคิดถึงอดีตภรรยา ตัดสินใจติดต่อไปหาเธออีกครั้ง เพื่อถามไถ่ความเป็นอยู่ กระทั่งทราบว่าเธอต้องเข้าโรงพยาบาลจากภาวะยูริเมีย จึงตัดสินใจไปเยี่ยมเธอ ในตอนนั้นเองที่เฉินทราบว่าอดีตภรรยายังไม่แต่งงานใหม่ และเมื่อเขาได้เห็นใบหน้าที่อ่อนล้าของเธอ เขาก็ตัดสินใจขอเธอกลับมาเป็นภรรยาอีกครั้ง แม้จะมีความสุขจากการขอแต่งงานของอดีตสามี แต่เซี่ยก็ได้ปฏิเสธคำขอนั้น เพราะเธอทราบดีว่าตัวเองกำลังป่วยหนัก จนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เธอไม่อยากเป็นภาระแก่เขา ให้ต้องมาคอยดูแล และรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล ใช่ว่าอดีตสามีจะยอมแพ้ เพราะไม่ว่าจะยังไง เขายังคงยืนกราน ขอดูแลเธอ และจะอยู่เคียงข้างเธอไปตลอดการเดินทางครั้งนี้ ซึ่งเฉินเผยว่าด้วยความอุทิศตัวของเขาทำให้ที่สุดเธอก็ยอมแพ้และกลับมาเป็นภรรยาของเขาอีกครั้งจนได้ ล่าสุดเฉินยังคงทำหน้าที่ดูแลภรรยาอย่างใกล้ชิด คอยบีบนวดและป้อนยากับอาหารให้เธอ รวมถึงยินดีจะสละไตของเขาให้ หากผลการตรวจยืนยันว่าอวัยวะของเธอสามารถเข้ากับเขาได้ และทำการผ่าตัดปลูกถ่ายแก่เธอได้ เพราะนั่นเป็นหนึ่งในความหวังในไม่กี่ทางที่จะช่วยยื้อชีวิตของภรรยาเขาที่ต้องทนทุกข์ในช่วงที่อาการของโรคทรุดอย่างรวดเร็ว ผลกระทบจากโรคทำให้ตาของเซี่ยเริ่มมองเห็นไม่ชัด แม้แต่ตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์เธอก็ยังไม่สามารถแยกเพศของอีกฝ่ายได้ แต่ถึงอย่างนั้นฝ่ายสามีกล่าวว่าต่อให้คุณจะมองไม่เห็นอีกแล้ว ผมก็ยังเป็นดวงตาให้คุณได้ ถ้อยคำกินใจที่สามีได้บอกกับภรรยายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะเขายังระบุอีกว่าอย่าร้องไห้ไปเลย ผมยินดีจะสละไตของผมให้ข้างหนึ่ง แม้นั่นอาจทำให้ผมมีชีวิตสั้นลงสักไม่กี่ปี และทำให้คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้น ถึงจะมีความมุ่งมั่น ก็ต้องยอมรับว่าค่ารักษาพยาบาลของฝ่ายหญิงนั้น ต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อย โดยเฉินเล่าว่าตอนนี้ภรรยาของเขาต้องฟอกไต และมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเดือนละ 6,000 หยวน หรือราวๆ 31,000 บาท และหากเธอสามารถเข้ารับการปลูกไตได้ แพทย์จะประเมินว่าต้องใช้เงินมากกว่า 800,000 หยวน หรือราวๆ 4,200,000 บาท ซึ่งตอนนี้คู่สามีภรรยาอยู่ระหว่าง เตรียมตัวหาไตที่จะเข้ากับเซี่ยให้ได้ ท่ามกลางคำอวยพร ของผู้ที่ทราบข่าว รวมถึงหน่วยงานในท้องถิ่นที่ยื่นมือช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของทั้งคู่ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ